สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตแปลงที่ดินเฟสใหม่ครับเฟสของเฟสสามของสิบสองนะครับที่เราเคยขายไปแล้วนะครับ แปลงนี้ที่เราขายไปแล้ว มีเนื้อที่หนึ่งไร่แล้วขายแบ่งแปลงแปลงละสองร้อยตารางวาแล้วก็แปลงหนึ่งร้อยตารางวาครับ นี่ครับทางเจ้าของที่ดินก็ได้เข้ามาทำประโยชน์ที่ดินนะครับ นี่เรายกร่องสวนให้เรียบร้อยนะครับ ดึงน้ำเข้ามาจากคลองสิบสองมาใช้งานครับตัวนี้ผมยืนอยู่ท้ายแปลงนะครับ ท้ายแปลงก็ทางเจ้าของแปลงที่ดินข้างเคียงเขาทำถนนครับ นี่ครับด้านหลังนะเป็นถนนสุดถึงคลองสิบสองเลยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ยามเย็นนี่ครับพระอาทิตย์ตกดินนะครับ นี่ เราจะเปิดเฟสใหม่ครับเฟสสามนะครับที่เราเห็นนะครับด้านหลังนะครับ แล้วเราจะเคลียร์ลิงพื้นที่ยกร่องสวนถมดิน ทำเป็นแปลงแปลงละร้อยตารางวาแปลงละสองร้อยตารางวา ขายถูกมากๆครับแปลงนี้เราขายเพียงแค่ร้อยตารางวาขายแค่ สามแสน เก้าหมื่นบาทครับ ส่วนหกร้อยตารางวาเราขายประมาณ
ใช่นี่นี่
หกแสนแปดหมื่นบาทครับ
เอาบินจัดลง
นี่ครับ
เออใช่
บรรยากาศสวยงามมากๆครับ เดี๋ยว ตอนนี้เรากำลัง จะเคลียร์ลิงโครงการนะครับ เราทำเป็นเฟสสามครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศที่เราขายไปแล้วนะครับเนี่ย
ถ่ายถ่ายให้พี่หน่อยถ่ายเป็นไม้กดตรงแดงๆนะ
นี่ครับเฟสแรกนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงถึงหน้าก่อนค่อยกัดเดี๋ยวกดกดก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยว
บรรยากาศดีมากครับคลองสิบสอง
ขออนุญาตนะ อ่ะกดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะติ๋มจะ มาเป็นบ้าน
เราคอยมาชมนะครับเฟสสามคลองสิบสอง
ชาวสวนอีกหนึ่งวันนะคะเนี่ยค่ะ เป็น
หนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับห่างจากถนนสามศูนย์ห้าเพียงแค่สี่กิโลเมตรครับ
อันนี้จะเป็นโครงการที่สองนะคะ เรามารดน้ำต้นไม้ทำสวนเกษตรกันค่ะ
เข้ามาถึงแปลงที่ดินครับ คุณลูกค้าที่สนใจ
ที่ดินที่นี่ขายถูกมากๆนะคะ
ที่ดินบ้านสวนเกษตร
เป็นที่ดินที่ทำจริงไม่ใช่ซื้อนะคะ
พร้อมอยู่ พร้อมปลูกสร้างครับ
ทำเลดี
แนะนำครับแปลงนี้ครับ
ขนาดหนึ่งร้อยตารางวานะแปลง
และราคาไม่แรงนะครับ ราคาสามารถแตะต้องได้ครับราคาแค่หลัก
สองร้อยตารางวา
แสนหน่อยๆนะครับ
ขายถูกๆพักก่อนนะคะจากคลองสิบสองอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
ติดต่อผมมาครับอาร์ตศูนย์แปดเก้าหนึ่งห้าแปดสี่แปดแปดศูนย์นะครับสวัสดีครับ